สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับผม วันนี้เรามาไร้สาระกับไฟฉายมั่งดีกว่า มันมาจากคำถามของเพื่อนๆนั่นแหละครับเขาตั้งเข้ามาพี่ ไฟฉายซูมอ่ะแม่งมีแต่ของจีนเหรอ ของที่ดีๆมีไหมมีครับ แต่แม่งดีมากเลยนะ <laughs> แม่งโคตรดีเลย มันกลายเป็นไฟฉายดำน้ำครับ เป็นไฟฉายดำน้ำที่สามารถปรับโฟกัสได้ ยี่ห้อที่ผมหยิบมาคือเป็นของ TOVATEC นะครับ TOVATEC เขาก็จะเป็นแบรนด์ไฟฉายดำน้ำสามารถเอาไปดำน้ำลึก ดำน้ำลึกคืออะไร ดำน้ำแบบสกูบ้าไดวิ่งนะครับ ลงไปได้ถึง 100 เมตรเลยนะ อ้าวพี่เกินความจำเป็นไหมเกินครับ ถ้าคุณใช้งานบนบก แต่ถามว่าถ้าคุณต้องการสเปคแบบนี้ ความสว่างแบบนี้ค่า Color Index แบบนี้ Color Render Index แบบนี้ก็ต้องใช้ไฟฉายที่ดีหน่อยฮะ ราคาก็ประมาณสัก 3,000 กว่า รุ่นนี้เป็นโมเดล IFL WA WA W ไม่มีWA Zoom R โอเค ใช้ถ่าน CR 123 2 ก้อนนะครับ แล้วก็ในสเปคเขาก็บอกว่าใช้ถ่าน 18650 ได้ด้วย พอผมยัดถ่าน 18650 เข้าไป มันเปิดไม่ติด <laughs> ไม่รู้ทำไม นะฮะกี่อันกี่อันก็เปิดไม่ติด ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ขั้วมันไม่แตะป่ะพี่ ไม่เกี่ยวอะแก้ปัญหาแล้วเสริม spacer แล้วก็ไม่ติด แสดงว่าโวลต์ขับมันอาจจะไม่พอนะครับ ถ่าน 18650 ที่ผมมีโวลต์ขับก็คือ 3.6 3.7 โวลต์หลักๆเลย แต่เดี๋ยวเรายังไม่ได้มาเอามันไปเข้าแลบนะฮะ แต่เดี๋ยวเอามันไปเข้าแลบคงจะรู้ว่ามันเกิดจากอะไร อาจจะโวลต์อาจจะเป็น 18650 ผลิตจากดูไบอะไรเงี้ย ต้องใช้โวลต์ 4.2 4.7 อะไรก็ว่าไป อาจจะ run ได้นะครับ แต่ถ่านที่ใช้คือถ่าน CR 123 ถ่านแพงไหมพี่ ก้อนละ140 บาท 2 ก้อนก็ 280 เปิดแล้วก็ใช้ไปเลย ไม่มีปัญหาเหี้ยเรารวยอยู่แล้ว สบาย โอ้โหอย่ามาคุยเยอะ ของพวกนี้ของคนมีเงินเว้ย ความสว่างของมันก็คือ 300 ลูเมนนะครับ ใช้หลอดก็คือหลอดคลี คลีนี่คือ CR E ก็คือย่อของหลอดนะ ไอบริษัทคลีมันผลิตหลอดไฟนะครับ XPG LED โอเค ในสเปคเขาก็จะบอกไว้ประมาณนี้ แล้วก็เลนส์ซูมนะครับ ก็จะระบุสเปคไปอีกว่าเลนส์ซูมเนี่ย ตั้งโฟกัสได้ 9 องศาถึง 45 องศาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณต้องการองศาที่มันกว้างกว่านั้น ก็สามารถถอดหัวมันออก องศาที่ได้คือ 140 องศา คือแม่งกว้างมากๆนะครับ โอเค ไฟฉายซูมมันดียังไงวะพี่ มันเหมาะสำหรับคนต้องการจะถ่ายภาพ ทีนี้ละมึง การถ่ายภาพก็มีถ่ายบนโลกกับถ่ายใต้สมุทร ถ่ายบนอากาศ วิธีถ่ายภาพคือเราต้องการแสงฉายไปที่วัตถุโอเคไหมเอาแสงฉายไปที่วัตถุ เพื่อให้เกิดคือให้ขับแสงขึ้นมาให้ขับแสงให้มันรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีแสงมาตกกระทบอะไรอย่างเงี้ยไฟฉายพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ ก็จะถูกเป็นส่วนหนึ่งในการนำไปถ่ายภาพใต้น้ำคือแม่งเป็นคนละเรื่องกับไอ้ไฟฉายซูมถูกๆเลยที่ทำมาขายคือ แม่งเน้นใช้งานจริงๆนะครับราคามันก็เลยเน้นจริงๆเพราะว่าศักยภาพของมันสูง แล้วก็ไฟฉายดำน้ำส่วนใหญ่โอลิงจะเป็น2ชั้นก็คือมึงคิดดูอะลงไปใต้สมุทรน่ะ ลงไป10เมตรแรงดันก็จะเพิ่มขึ้น1บาร์นะครับลงไปอีก10เมตรแรงดันก็จะเพิ่มอีก1บาร์คือแรงดันคือแรงกด ว่าไปก็จะลึกไปนะครับถ้าเราอยู่ในสภาวะปกติไฟฉายตัวนี้มันดีตรงไหนมันดีคือ1ประสิทธิภาพในการกันน้ำมันสูงมาก2มันดีตรงไหนมันดีเวลามึงควักมาโชว์กับเพื่อนนะเฮ้ย ของกูแม่งรุ่นนี้อ้าวเฮีย เป็นรุ่นที่คนในตลาดไม่เคยเห็นมาเผลอมาแม่งเหวอทั้งวงอะอะไรวะเนี่ย กูเห็นอย่างมากก็อุลตร้าไฟ ราคาก็ต่ำพันต่ำ500มึงเอาอะไรมาเนี่ยอะไรเงี้ย ใช้งานบนบกได้ไหมใช้ได้ครับไม่มีปัญหา ส่วนใหญ่ใช้ในการถ่ายภาพถ่ายวัตถุในการเติมแสงนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูประสิทธิภาพของมันดูนะครับ ผมลองทำวิดีโอคลิปง่ายๆโง่ๆมาให้ดูวันนี้ฝนตกด้วยนะเสียงอาจจะดังนิดนึง ผมลองถ่ายไปที่พื้นนะครับ ปรับโฟกัสได้เพิ่มความเข้มแสงได้คือมันจะมีเลนส์เข้ามาช่วย ทีนี้เรามาดู อันนี้คือความสว่าง 45 องศา พอเราโฟกัสไปปุ๊บ นี่คือ 9 องศาครับ เห็นไหมลำแสงมันจะถูกบีบลง คือเหมือนเลนส์ซูมอะดึงเข้าดึงออกอะ45 องศา 9 องศา แต่ถ้าต้องการที่มันเป็น 140 องศานะครับก็ต้องไขหัวมันออก คือให้แม่งเป็นแบบในชุดของมันเลยอะ ทำไมมุมถ่ายกล้องพี่เปลี่ยนครับ ก็ต้องเอา กล้องวางกับพื้นนี่คือมุม 140 องศาก็คือถอดหัวมันออก นั่นเองนะครับ ตัวนี้มีอิทธิปาฏิหาริย์ด้วยนะครับสามารถเสกเหล็กไหลได้ด้วยเดี๋ยวผมจะลองเสกเหล็กไหลให้ดูนะฮะ เหล็กไหลก็คือ เหมือนน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันสีดำๆเห็นไหมแม่งเริ่มเคลื่อนละเห็นไหม นี่ของฝรั่งมันทำได้นี่ไงเห็นไหมแม่งมืดตึ๊บเลยนั่นนะแม่งนั่น มันหลบแล้วมันกลัวมันเจออานุภาคอะไรสักอย่างหนึ่งมันกลัว ผมเสกมาละ นั่นไงเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับไอ้สีดำวิ่งไปวิ่งมาน่ะเนี่ยฮะ ผมมีสิ่งที่มันกลัวแล้วมัน เข้ามาอัดกับมันนะ เห็นไหม เห็นไหม ผมทำได้นะ เอาจริงทำเป็นเล่นไป เห็นอย่างเงี้ย เอามา โอเคไหมฮะ อ้าวทำเป็นเล่นไปนะขนลุกนะขนลุกนะเฮ้ย อ้าว ไหนเอาทำให้ดูเอาดิเอามันมีชีวิตนะเว้ยทำได้นะ แต่ไฟฉายแพงหน่อยนะ ค่อยว่ากันนะครับ เป็นไงผมสร้างปาฏิหาริย์ได้ด้วยนะไม่ธรรมดานะ ใช้เครื่องมือเทคโนโลยีนี่แหละ แล้วหลังจากที่ผมถ่ายนะครับไฟฉายไม่ใช่ไฟฉายครับฝนมันก็ตกหนักนะ ผมก็เลย เอาแสงเสียงดังหน่อยนะ เอาไปไฟฉายดำน้ำนี่ไม่ต้องกันฝนได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา ก็เอาออกไปลุยเลย <laughs> ฝนตกครับลมแรงมากวันนี้ฮะ ให้เสียงมันดังๆเข้าไว้ฮะให้ชีวิตเราลำบากเข้าไว้ฮะ เปิดแสงไฟในช่วงเวลาสักประมาณสัก6 โมงเย็นนะฮะ เสียงฝนก็กระแทกกับสังกะสี ที่ไม่มี absorber อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันทำงานได้อยู่แล้วไฟฉายพวกนี้ไม่ต้องห่วงเลยอย่างที่ผมบอกไง ถ้าคุณไม่ใช่คุณไปดำน้ำคุณใช้บนบกก็ได้หรือคุณจะใช้ถ่ายภาพทำงาน ถ่ายรูปอะไรไม่มีปัญหาครับมันมีน้ำมันจะจริงๆไปได้มันทำงานได้อยู่แล้ว เห็นไหม สนุกสนุกกันไปนะครับไฟฉายรุ่นนี้ปรับโหมดได้โหมดเดียวนะครับก็คือเปิดและปิด เท่านั้นเองแล้วก็คลิปวิดีโอสุดท้ายเพื่อนๆก็จะตั้งคำถามมาก่อนว่าเฮ้ยพี่และไอ้สายข้างหลังที่มันห้อยๆระยงยางมันคืออะไรวะ มันคือสายคุณภาพนะครับผมเรียกมันว่าสาย lanyard lanyard คืออะไรวะ ไอ้สาย lanyard เนี่ยที่ร้านเรามีขายนะ ซื้อแยกได้มันสามารถทำให้คุณ ใช้มือของคุณน่ะไม่ต้องจับวัตถุอยู่ตลอดคือเราสามารถมันเป็นแบบเป็น three เป็น third hand ได้คือ เนี่ยคล้องไว้ถ้าคุณจะใช้คุณก็หยิบวัตถุขึ้นมาแล้วคุณก็ทำงานกับมันแต่ถ้าคุณไม่ใช้ คุณก็ปล่อยมันมันก็จะร่วงอยู่อย่างนี้แต่ว่ามันจะไม่ตกหายไปไหนนะครับคุณสามารถเอาไปใช้กับกล้องถ่ายรูปก็ได้ไฟฉายก็ได้หรือวัตถุต่างๆที่คุณต้องการแค่ใช้งานแบบ ไม่ต้องการให้มันหลุดมือก็ได้นะครับสมมุตินะคุณขึ้นไปบนภูเขา ไปที่ภูเขาไปที่ประเทศจีนแล้วกันเป็นภูเขาน้ำแข็งเลยขึ้นไปคุณถือเหี้ยอะไรไปสักอย่างนึงแล้วบังเอิญคุณลื่นตก วัตถุตัวนั้นเช่นอาจจะเป็นกล้องนิกอนแคนนอนของคุณมันหลุดจากมือ แล้วมันก็ไม่มีไอ lanyard อันเนี้ยอันละต่ำร้อยหลุดลงไปแล้วมันก็ร่วงตกเขาไปคุณคิดดูแล้วกัน ค่าใช้จ่ายวันนั้นเท่าไหร่กับคุณมาซื้อไอ lanyard ผมเนี่ย ก็สามารถช่วย save ได้นะครับก็ลองเอาไปห้อยมือห้อยนั่นห้อยนี่ดู เห็นไหมนี่คือประโยชน์ของ lanyard ไอไฟฉายตัวเนี้ยมันก็จะแถม lanyard มาด้วยก็ใช้งานได้ดีนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ลองมาดูก็ตอบคำถามเพื่อนๆแล้วนะว่าพี่ไฟฉายซูมอ่ะมันมีของที่มันดีๆไหมมีครับแต่มันดีเกินไปฮะ บางทีมันดีเกินไปจริงๆแม่งดีเกินอะ <laughs> ดีเกินแบบเฮ้ยพี่มีดีต่ำกว่านี้ไหมก็มีซันเวย์แมนที่ผมเคยถ่ายนะรู้สึกจะเป็นรุ่น T อะไรสักอย่างอะ T18C อะไรสักอย่างเป็นสินค้า clearance ในร้านนะครับก็มีแต่ก็จุกเหมือนกันนะหลักพันเหมือนกัน นะแต่หลักร้อยก็เป็นไฟฉายซูมที่เขาขายในตลาดทั่วไปอะที่ผมมานำเสนอขายเมื่อ 2-3 คลิปที่แล้วก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาเลยนะครับเพียงแต่ว่าเอาไปถ่ายรูปสีมันจะเพี้ยน เดี๋ยวคราวหลังผมจะบอกวิธีแก้ด้วยไอ้ไฟฉายถูกสีเพี้ยนแก้ไงวะพี่แก้ได้ เราสามารถทำให้สีเพี้ยนเปลี่ยนเป็นสีปกติได้เราแก้คนบ้าให้เป็นคนคลั่งได้ <laughs> เราเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นหายนะได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวคราวหน้าจะมาลองบอกกันดูแล้วกันถ้ามีเครื่องมืออะไรเข้ามาพอดีพอดีนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับผม